สวัสดีครับ สมาชิกช่องศุภรักษ์ทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมา แนะนำวิธีเพิ่มเสน่ห์สำหรับเพศชายให้มีมากขึ้น 10 เท่า โดยทำสิ่งต่างแค่ 7 อย่าง ใช่ครับ คุณทำสิ่งต่างแค่ 7 อย่างนี้แล้วเสน่ห์คุณจะเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า และมันทำได้ง่าย มันไม่เหนื่อยเกินไป และไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา เป็นบุคลิกภายนอก ซึ่ง บางอย่างทำไปรูปร่างหน้าตาคุณก็อาจจะดีขึ้น นะครับ เรามาดูเทคนิคทั้ง 7 ข้อกันดีกว่าว่าทำยังไงผู้ชายอย่างเราจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น ดึงดูด คนที่เราอยากจะเป็นเพื่อน อยากจะเป็นแฟน หรือลูกค้าของเรา เมื่อเราเสน่ห์เพิ่มขึ้นชีวิตมันก็จะง่าย ใช่ครับ เรามาดูเทคนิคทั้ง 7 ข้อที่จะทำให้เสน่ห์ของผู้ชายเพิ่มขึ้น 10 เท่ากันเลยครับผม ถ้าใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามช่องศุภรักษ์นะครับ ก็จะมีคลิปแนวนี้อีกเยอะเลยครับผม เอามาดูเทคนิคทั้ง 7 ข้อกันเลยครับ อันแรกง่ายมากคือไม่ต้องทำอะไรเลย ทำตัวเงียบๆ พูดน้อยๆ อยู่เงียบๆ สุขุม ดังนั้น เวลาที่คนอื่นพากันพูดมากมาย แสดงโชว์ออฟอะไรเยอะแยะ คุณอยู่เงียบๆ นิ่งๆ ใช่ครับ เมื่อคุณอยู่เงียบๆ นิ่งๆ คุณจะมีเวลาคิดไตร่ตรอง คุณจะฉลาดขึ้น คุณจะสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น คุณจะเรียนรู้มากขึ้น คุณจะได้ฟังมากขึ้น ดังนั้นเมื่อคุณเงียบแล้ว คุณจะมีโอกาสฟังมากขึ้น ฟังได้ชัดเจนขึ้น คุณต้องฝึกตัวเองให้ฟังเก่งขึ้น ด้วยการตั้งใจฟังมีสมาธิกับ คนที่คุณคิดว่าสำคัญ เช่น เพื่อนรัก เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว สาวที่คุณเล็งไว้ คุณฟัง ให้ ตั้งใจขึ้น สรุปความให้ได้ รับความรู้สึกของผู้พูดให้ได้ว่าเขารู้สึกยังไง แล้วสะท้อนมันออกมา ทบทวนความเข้าใจของคุณต่อสิ่งที่เขาพูด ดังนั้นการฟังให้เก่งจำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนและเวลาหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปี นะครับ แต่แน่นอนแค่คุณตั้งใจฟัง จริงๆ เลเวลการฟังของคุณจะเพิ่ม 2-3 เลเวลแล้ว ซึ่งก็เพียงพอที่จะ มีเสน่ห์เพิ่มขึ้น ในเวลาเพียงเดือน 2 เดือน ใช่ครับ แต่ถ้าคุณฟังเก่งขึ้นเรื่อยๆ เสน่ห์คุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ในช่องนี้ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการฝึกฟัง ซึ่งก็ไปดูได้นะครับ ถ้าคุณฟังเก่งคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นแน่นอน และมีประโยชน์มากมายในชีวิตเยอะแยะ นอกจากการทำตัวเงียบ พูดน้อยฟังเก่งแล้วเนี่ย คุณต้องค่อยๆ กำหนดเป้าหมายในชีวิตคุณเอาเป้าหมายเล็กๆก่อน พิชิตเป้าหมายเล็กๆทีละข้อทีละข้อ เป้าหมายที่มันไม่ยากเกินไป ซึ่งจะเป็นเป้าหมายเล็กๆที่จะไปสู่เป้าหมายใหญ่ของชีวิต ซึ่งเป้าหมายที่คุณพิชิตได้ทุกครั้งเนี่ยคุณจะสะสมความสำเร็จ คุณจะสะสมความมั่นใจในตัวเองคุณจะสะสมความสุข คุณจะค่อยๆก้าวไปข้างหน้าไปสู่อนาคตที่คุณมุ่งหวัง ดังนั้น เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณต้องถูกแบ่งถูกซอยมาเป็นเป้าหมายเล็กๆทีละขั้นทีละขั้น เมื่อคุณทำมันทุกวัน พิชิตเป้าหมายเล็กๆในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือน คุณจะเติบโตขึ้นคุณจะแข็งแกร่งขึ้นคุณจะเปล่งประกายมากขึ้นคุณจะมั่นใจมากขึ้น และนั่นคือเสน่ห์ที่ดีที่สุดก็คือ คุณได้สะสมความสำเร็จ คุณได้เข้าใกล้เป้าหมายคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองและนี่แหละคือเสน่ห์ที่แท้จริง ภาคภูมิใจในตัวเองเก่งขึ้นมั่นใจขึ้นมันคือเสน่ห์ของจริง และอีกอันหนึ่งที่ช่วยให้สุขภาพร่างกายและความเชื่อมั่นคุณเพิ่มขึ้นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นวิ่งจ็อกกิ้งสลับกับการฝึกกล้ามเนื้อหรือจะเป็นการเล่นกีฬาแอโรบิกอย่างอื่นกับการสร้างกล้ามเนื้อ ทำมันตามที่ คุณถนัด ใช่ครับสม่ำเสมออย่างน้อยคุณต้องออกกำลังกายวันเว้นวัน ใช่อาทิตย์หนึ่งก็ออกอย่างน้อย 3-4 ครั้ง จะออก 5-6 ครั้งก็โอเค การออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สุขภาพดีขึ้นหุ่นดีขึ้นความมั่นใจก็เพิ่มขึ้น หุ่นคุณดีขึ้นความมั่นใจคุณเพิ่มขึ้นสุขภาพคุณดีขึ้นสุขภาพจิตคุณดีขึ้นและแน่นอนมันส่งผลต่อเสน่ห์อย่างมากมายมหาศาล ถ้าคุณสุขภาพกายดีขึ้นสุขภาพใจดีขึ้น ความมั่นใจเพิ่มขึ้นความสุขเพิ่มขึ้นยังไงคุณก็มีเสน่ห์ครับนั้นออกกำลังกายให้สนุกเป็นประจำอย่างน้อยวันเว้นวันนะครับผม ออกให้เป็นนิสัยออกให้มันสนุกให้มีความสุข อย่าต้องเป็นวินัยเลยครับ เป็นสิ่งที่คุณรักเป็นสิ่งที่คุณทำมันจึงเป็นนิสัย ใช่ครับพลังแห่งนิสัยนี่มีอำนาจที่เหนือกว่าวินัยเพราะคุณทำโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องรู้สึกใช้ความพยายามอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้ผมก็ออกกำลังกายโดยแทบไม่ต้องคิดไม่ต้องใช้ความพยายามไม่ต้องการบังคับใจตัวเองไม่มีการเบื่อหน่าย ผมทำมันโดยอัตโนมัติ อีก เทคนิคนึงที่คุณควรจะฝึกไว้ในการเพิ่มเสน่ห์ก็คือฝึกการเดินอย่างมั่นใจ เดินตัวตรง อกผายไหล่กว้าง เดินอย่างช้าแต่มั่นคงแล้วก็มองไปข้างหน้า เมื่อคุณฝึกเดินอย่าง มั่นใจในตัวเองแล้ว แววตาคุณจะเปลี่ยนไปใช่ครับ แล้วก็การที่คุณออกกำลังกายเป็นประจำความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแล้วคุณพิชิตเป้าหมายไปเรื่อยความมั่นใจในตัวคุณจะเพิ่มขึ้นแบบของจริง ดังนั้นการเดินของคุณก็จะมั่นใจขึ้นเดินให้ช้ามั่นคงผ่อนคลาย ไหล่เปิดอกผายแขม่วท้อง เดินตรงช้าๆแต่มั่นคง และผ่อนคลาย ฝึกเดินจนมั่นใจแล้วคุณจะฝึกยืนอย่างมั่นใจฝึกนั่งอย่างมั่นใจมันจะกลายเป็นเรื่องง่าย แล้วผมจะมาพูดทีหลังแต่ขอให้คุณเดินอย่างมั่นใจก่อน ใช่ แล้วค่อยมา ฝึก ยืนอย่างมั่นใจ ก็แค่ยืนมั่นคง แล้วก็มีแววตา มีสีหน้าที่ ผ่อนคลายแล้วก็มั่นใจตัวเอง ซึ่ง การที่คุณเก็บเลเวลด้วยการพิชิตเป้าหมายไปทีละข้อทีละนิด การที่คุณออกกำลังกายสม่ำเสมอ มันจะช่วยทำให้การเดินของคุณมีความมั่นใจมากขึ้น ยิ่งถ้าคุณ ฟังเก่ง ทำตัวเงียบขรึม คุณจะมีความมั่นใจ เพราะคุณจะสังเกตสิ่งรอบข้างว่าคุณมีเสน่ห์ขึ้น คนต่างๆยอมรับคุณมากขึ้น ใช่ เมื่อคุณเดินอย่างมั่นใจ ได้แล้วคุณก็มาหัดสบตา การสบตาคุยกับคนที่เราคุย เรามองที่ดวงตาซ้ายขวา มองที่ปากเขา มองด้วยความเข้มแข็ง ใช่ แต่ไม่ก้าวร้าว นั่นก็คือสายตาที่เข้มแข็งมั่นใจตัวเองและอ่อนโยน นะครับ การที่คุณจะอ่อนโยนได้เนี่ย คุณต้องคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญ คิดว่าเขาเป็นคนที่คุณต้องฟัง ใช่ เมื่อคุณคิด คนที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นคนสำคัญ คุณจะมองเขาอย่างอ่อนโยน แล้วคุณจะเห็นข้อดีในตัวเขา ซึ่งคุณจะชมเชยเขาอย่างจริงใจ เพราะคุณทั้งตั้งใจฟัง คุณทั้งทำตัวเงียบ คุณทั้งช่างสังเกต แล้วก็คิด แล้วพูดความจริงออกไป เมื่อเห็นใครทำอะไรดีๆ หรือมีข้อดีตัวเขา จงบอกเขา บอกมันด้วยความจริงใจ ไม่ต้องแอ๊บ ไม่ต้องโกหก ใช่ ถ้าคนคนนั้นที่คุณคบด้วย แน่นอนเขาต้องมีข้อดีบางอย่างหรือหลายอย่าง คุณรับรู้ แล้วคุณบอกเขาออกไป ชมเชยเขาไปอย่างจริงใจ คุณจะจดเขาไว้ก็ได้ จดในโน้ตคุณก็ได้ คนสำคัญของคุณนี่มีข้อดีอะไรบ้าง มีสิ่งดีอะไรบ้าง และคุณจะคบเขาอย่างสนิทใจ เพราะคุณชมเขาอย่างจริงใจ แล้วมันเป็นความจริง ที่คุณใส่ใจ คุณสังเกตเขา แล้วเห็นข้อดีตัวเขา เราบอกให้เขารู้ ให้เขาภูมิใจ แล้วคุณเห็นมัน เห็นสิ่งที่ดีในตัวเขา ในการที่คุณที่พูดน้อย แต่ว่าพูดในสิ่งที่เป็นข้อดีของคนอื่น พูดสิ่งที่จริงใจ หรือพูด แสดงความเข้าใจ สิ่งที่ ผู้พูดพูดว่าเราเข้าใจยังไง เข้าใจว่าเขารู้สึกยังไง เนี่ยครับ คนที่สัมผัสกับเราก็จะเคารพเรา รักเรา เพราะเราพูดแต่สิ่งดีๆกับเขา เราตั้งใจฟัง เราฟังเขารู้เรื่อง เราให้เกียรติเขา เราจะไม่โกหก เพื่อที่จะทำคะแนน เราจะสังเกตอย่างตั้งใจ ว่าเขามีข้อดีอะไร แล้วชมเขาบอกเขา แล้วนี่มันคือเสน่ห์ของจริงครับ ถ้าคนที่คุณอยากจะคิดว่าเขาสำคัญ หรือคนที่คุณอยากจะจีบ ไม่มีอะไรดีเลย ให้ชมเลย คุณจะไปคบ หรือไปคุยกับคนแบบนั้นทำไม มันไร้สาระครับ การที่คุณจะเห็นใครสำคัญ การที่คุณจะจีบใครชอบใคร เขาต้องมีดีสิครับ เมื่อคุณเห็นข้อดีตัวเขา คุณชมอย่างจริงใจ คุณจำมันได้ คุณจดเลยครับ ว่าเขามีข้อดีอะไร และอย่าลืม บางครั้งเพื่อนเราหรือคนสำคัญของเราเขาเสียศูนย์ คุณก็บอกให้เขารู้ว่าเขามีข้อดีอะไร และเอาข้อดีของเขาเนี่ยครับมาฝ่าฟันอุปสรรคมาทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เมื่อบางคนถูกมองเห็นส่วนดีๆ คนคนนั้นจะเข้มแข็งขึ้น มั่นใจขึ้น และมีความสุขมากขึ้น การที่ ใครมาอยู่ใกล้เรา เราตั้งใจฟัง เราเห็นข้อดีตัวเขา เมื่อเขามีความสุขมากขึ้น เขาจะรักเรา เขาจะหลงเสน่ห์เรา แล้วมันเป็นความจริงใจ มันไม่ใช่การเสแสร้ง และนี่ครับคือเคล็ดลับทั้ง7ข้อที่จะทำให้ ท่านชายมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น10เท่า แล้วผมสอนมันไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยม มันคือของจริงความจริง แล้วคุณจะเป็นคนที่น่ารักจริงๆ คนที่มีเสน่ห์จริงๆ แล้วคนที่เจ๋งจริงๆ ใครๆก็จะหลงคุณ เพราะคุณเจ๋ง แล้วคุณเข้มแข็งด้วยครับ ไม่ใช่แค่ปากหวานอย่างเดียว ใช่ คุณออกกำลังกายทุกวัน คุณพิชิตเป้าหมายไปเรื่อย คุณเดินอย่างมั่นใจ คุณสบตาอย่างเข้มแข็ง คุณทั้งเก่งขึ้น ดีขึ้น เป็นที่รักและเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น และนั่นแหละคือเสน่ห์สุดยอดของลูกผู้ชาย สวัสดีครับ ถ้าใครต้องการชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกด สมาชิกช่องนี้นะครับ ช่องศุภรักษ์ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ